มาแล้ววันนี้ว่าง ไปทำธุระมา 2-3 วันเลย มากินข้าวด้วยกันน้ำพริก ผัดผักบุ้งอันนี้คือผัดผักบุ้งนะคะแล้วก็น้ำพริก น้ำพริกปลาร้าลืมแล้วว่าเราซื้อมาแล้วว่าเราจะปรุงน้ำปลากับชูรสเพิ่มไม่ได้ปรุงเลย ปกติซื้อจากตลาดนะเราจะต้องปรุงน้ำปลากับชูรสเพิ่ม นี่เลยผัดผักบุ้งนี่ปลาทูทอดปลาดุกย่างแล้วก็มีไข่ต้มบวกกับ นี่เลยนะคะ ยำกบ ยำกบมันกินได้อยู่เปล่าวะเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นอะยำกบอะ สวัสดีค่ะ แล้วก็นี่ไข่ต้มไข่ต้มเดี๋ยวปอกไข่ก่อน <laughs> เอาถุงขยะไปไว้ไหนวะ มาปลอกไข่กันก่อน นี่เลย ไม่รีบไม่รีบ กินข้าวด้วยกันมื้อเช้าเลย 11 โมงแล้วกินข้าวมื้อเช้าแล้วมื้อเที่ยงของหนูก็คือบ่าย 2ไข่ต้มสุกกำลังดีและปอกง่ายมาก สวัสดีนะคะทุกคน นี่ยำกบ อุ่นเข้าไมโครเวฟเมื่อกี้นี้ นี่กับน้ำพริก ผัดผักบุ้ง มากินข้าวด้วยกันไข่ต้มผักก้านจอง ตอนแรกมาก่อนไม่รู้จักหรอกกินไม่เป็น กินน้ำพริกก่อนแล้วหิวข้าวแย่แล้วเมื่อคืนก็ไม่ได้กิน <laughs> เมื่อคืนไม่ได้กินข้าวตื่นเช้ามาก็หิวแหละโอ้เจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่ค่อยจะดี เหมือนจะไข้ก็ไม่ไข้อยู่อย่างนี้แหละไม่รู้มันเป็นอะไรนักหนา กินข้าวกินข้าวปลาดุกย่าง นี่อันนี้ก็อุ่นเอาเข้าไมโครเวฟเหมือนกันซื้อเมื่อวานนะไม่กิน อุ่นเวฟหมดเลย อร่อยเหมือนเดิม ชอบกินมาก ลงเก็บเองไม่เป็นหรอกซื้อเข้ามา อร่อยหรือหิว <laughs> ไม่รู้ว่าหิวหรืออร่อยเลย อันนี้เม็ดพริกที่สวน กินปลาดุกย่างก่อน ปลาทูยังไม่กิน ไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิวก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะทั้งสอง มาแล้วทุกคนมาแล้วทุกคน หายหน้าหายตาไป 2-3 วัน เป็นพริก 2-3 เม็ดเลย มันไม่เผ็ดอ่ะ หิวหิว หิวมากหิวมาก เดี๋ยวกินปลาทูบ้าง ต้องลองนะคะต้องลอง ผัดน้ำมันหอยเหมือนผัดผักบุ้งแล้วใช่ไหม คือตอนนี้แบบหิวมาก ช่วงนี้ฝนมันตกกับพี่ฝนมันตกทุกวันเลย ตอนเย็นก็จะไลฟ์เป็นบางวันพอดีหนูไม่ได้มาไลฟ์ประมาณ 2-3 วัน ช่วงนี้เย็นก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่าฝนมันตก แล้วแบบพอฝนมันตกใช่ปะลมมันแรงไง ลมมันแรงแค่นั้นก็โอ้โห ไลฟ์ไม่ได้ อร่อยอร่อย แซ่บค่ะแซ่บ ผัดก้านจองนี่ต้มใส่น้ำปลาร้าก็อร่อยนะหนูเคยกิน ไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิวเลยตอนนี้ เมื่อเช้าฝนก็ตกไปรอบนึงเนี่ยอากาศมันก็ครึมๆไม่มีแดดเลยพี่คิดดูหนูตากเขียนไม่แห้งอ่ะ3 วันยังไม่แห้งเลยพี่คิดดูเหอะจริงๆแดดไม่มีเลยฝนตกตลอด มีแววปีนี้น้ำจะท่วมเปล่า กินข้าวหนึ่งคำต่อพริก2 เม็ด บะหมี่ไม่มีค่ะ หนูนั่งกินอยู่คนเดียวไปเห็นไหมล่ะ อร่อยจริงๆน้ำพริกผักต้มเนี่ย ยอด เมนูกินปุ๊บเลอะมืออ่ะ <laughs> แม่ ไข่ต้มก่อน อร่อยอร่อย มีคนแอบดูเขาด้วย แอบดูว่าไม่ยอมเม้นด้วยนะ มีคนแอบดูด้วยมีคนแอบดูด้วยไว้เม้นในแกลเลอรี่เหรอ <laughs> หนูว่าหิวกว่า แบบกินอย่างไวเลยอะยังบอกไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิวเลย ปลาดุกย่างใส่เข้าไปด้วยอร่อย เย็นนี้ต้มไก่ เก็บพริกมาอย่างเยอะ กินหมดเลย ยำกบยำกบ ยังอร่อยอยู่เลย กินอะไรก็อร่อยหมดทุกอย่างเลยอะ <laughs> หิวหรือเปล่าก็ไม่รู้ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ เผ็ด <laughs> เผ็ด เผ็ดไม่ได้เผ็ดพริกนะ เผ็ดยำกบ กินยำกบต่อไป อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เผ็ดมาก กินไข่ต้มมันทำไมฝืดคอนะปกติกินไข่ยางมะตูมกับไข่ลวก อิ่มมากเลย คือมันเยอะแยะอิ่มแล้ว จัดผักบุ้งก่อน ผักบุ้งนา อร่อยอ่ะ ใช้มือเลยนะ ว้าว <laughs> ดูชิ้นใหญ่มาก ครับ สวัสดีจ้า ไม่เป็นไรของวันหนึ่ง อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผักบุ้งช่วยให้สายตาดีแล้วก็ระบบขับถ่ายดีมาก กินเข้าไปแล้วจะหุ่นสวยหน้าตาดี <laughs> เหมือนคนไร้เลยตอนเนี้ย ไม่ได้หยิบตะเกียบมา กินแบบนี้แหละ กินข้าวไม่หมดจาน <coughs> เดี๋ยวต้อง เอากระดาษเช็ดชู่มาไว้ตรงนี้แหละ ใครมาอยู่ตรงนี้ใครไปไหนหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปเอาเงาะมากินแล้วแหละ อิ่มแล้วต้องกินน้ำผลไม้ต้องกินผลไม้ตาม อายุเริ่มเยอะฟันไม่ค่อยดีเหมือนกัน อ้าวสวัสดีจ้าจนหนูจะอิ่มแล้วพี่กว่าพี่จะเข้ามา <coughs> อร่อยกินข้าวด้วยกัน หนูเรียกอยู่ได้ไง มากินข้าวด้วยกันเร็ว ให้ป้อนไหม <laughs> กินไข่ทำไมมันติดคอก็ไม่รู้อะ <laughs> เหมือนมันฝืดๆ ใช้มือเลยไม่ใช้แล้วตะเกียบ แล้วหนูไปเอาเงาะแป๊บนึง อยากกินเงาะ เงาะกับลิ้นจี่ มาแล้วทุกคน กินเงาะกับลิ้นจี่ด้วยกัน <laughs> กินผลไม้ก่อน อิ่มข้าว ข้าวอิ่มแล้ว ลิ้นจี่จักรพรรดิลูกใหญ่ ซื้อมาโลละ90 บาท แช่ตู้เย็นไว้เริ่มดำเลย <laughs> แต่หนูชอบกินไงมันหวานดิ อิ่มอร่อย มากินด้วยกันเร็วพี่ มาป้อนป้อน <laughs> ลูกมันใหญ่มาก เนื้อเยอะ ลูกเล็กก็ไม่ไหวมีแต่เม็ด เราต้องการกินเนื้อไง เราไม่ต้องการกินเม็ด <laughs> หวานมาก เย็นเจี๊ยบ ทั้งหวานทั้งเย็นเลย กินลิ้นจี่ก่อน กินเงาะทีหลัง อึบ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 โอ้ย ลูกมันใหญ่ ลูกมันใหญ่ สุดยอด หวานมากเลย อีกลูกนี่ลุง <laughs> นี่ถึงจะได้แบบ ไม่เสียดายเงินไง ซื้อลูกใหญ่ๆมาเลย เนื้อล้วน พอลิ้นจี่3ลูกพอกินเงาะต่อกินเงาะ 4-5 ลูกก็พอแล้ว อันนี้ซื้อเงาะโรงเรียน เว้ย อากาศร้อน อากาศครึ้มนะแต่ร้อน ลุงไปละ เอาไปแช่ตู้เย็นมันเหมือนเดิม <laughs> เอ็ม กินข้าวแล้วมากินผลไม้ก็อิ่มมาเลย <laughs> ถ้ากินผลไม้อย่างเดียวถ้วยนี้ไม่พอเนี่ย อิ่มมากบ๊ายบาย เรียกน้ำย่อยแล้ว